เมินฟ้องเสียเวลาไลฟ์ขายของวันละตั้งกี่แสนบาท กระแตแจงทุ่มทุนทำเพลง เข้าใจเจอแต่ดราม่ารวยอะไรระวังคุก ท้าตรวจสอบเผยปมห้องน้ำ1 ล้าน กระแตอาสยามตอบดราม่ารุมเร้ารวยอะไร รวมทั้งเรื่องทำเพลงเราทำเองทุ่มทุนสร้างทุกบาท แต่หลายคนก็ไม่เชื่อว่าทำเองจริงๆ จนเราต้องออกมาโพสต์ อ๋ออันนั้นคือพูดให้สบายใจว่าปลอดภัยนะ อย่าเอาฉันไปโยงอย่างนั้น คนชอบมาเมนว่าต้องโดนตรวจตอบ เข้าใจจะมีคอมเมนต์แบบนี้เป็นประจำคือ1ระวังภาษีนะจ่ายบ้างไหมระวังคุกนะ ผิดกฎหมายหรือเปล่ารวยจากอะไรเป็นนักร้องคือเรารู้สึกแบบทำไมต้องไปกังวลเรื่องพวกนั้นด้วย เราทำถูกต้องตามกฎหมายทำงานสุจริตไลฟ์ขายของออกคอนเสิร์ตทุกวันประชุมทุกวัน มันมีให้ตรวจสอบได้อยู่แล้วเราก็เลยเฉยๆไม่ได้กลัวอะไรแต่อยากให้เข้าใจเวลาเรามี เวลาเราประสบความสำเร็จอยากให้ยินดีกับผู้อื่นบ้าง ยืนยันว่ารวยสุจริตไปตรวจเลยเอ้ยจ่ายภาษีทุกเดือนนะมีคนมาถามเดี๋ยวนะภาษีเขาจ่ายกันทุกเดือนเหรอแน่ ไม่ได้เปิดบริษัทไม่รู้สินะหัวเราะจ่ายทุกเดือนจ้ายื่นทุกเดือน เรามองคอมเมนต์พวกนี้ยังไงบ้างมองว่าเขาไม่ได้อยู่ในจุดเราเขาไม่รู้อะไรหรอกมองว่าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ใช้ชีวิตปกติ เราไม่อยากเสียเวลากับการต้องไปอธิบายคนอื่นที่เขาตัดสินไปแล้วคนพวกนี้ตัดสินแล้วนะ ไม่งั้นเขาไม่เมนเสียเวลามากเลยแต่รู้สึกว่าเกิดมาชีวิตคนเราเหมือนฝุ่นเล็กๆที่อยู่ในจักรวาลเราเป็นมนุษย์ตัวเล็กมากจะเบียดเบียนกันทำไมไม่รู้เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็อยู่ในกลุ่มของเราในบ้านเราที่อยู่แล้วมีความสุขในชีวิตไม่ต้องไปเดือดร้อนใครจะเป็นยังไงก็ปล่อยเขาเราสนุก เรามีความสุขของเราแล้วสุขภาพจิตเราที่ต้องเจอคอมเมนต์แบบนี้ล่ะตอนนี้มีความสุขมากบ้านเราเป็นคนไม่เครียดเวลาเราลงคลิปอะไรลงเพราะอยากให้ทุกคนรู้เฉยๆไม่ได้ลงเพราะว่าฉันเหนื่อยฉันท้อแล้วนะแล้วที่เราลงรูปว่าทำห้องน้ำ1 ล้านเพราะอะไร ลงเพราะว่าเราอยากได้คอนเทนต์ค่ะหัวเราะตรงไหมทุกคนอยู่ในวงการทำรีวิวบ้านก็ไม่ใช่แตรคนเดียวที่ทำดาราก็ทำกันเยอะแยะเมืองนอกเขาก็ทำกัน 1. เหตุผลแต่ก็ต้องอยู่ในวงการและแตรก็ต้องมีคอนเทนต์ เพราะจะได้ให้คนมาติดตามช่องทางเราและนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งงานของเราการรีวิวบ้านรีวิวอะไรก็เป็นงานเรา2เราถ่ายเก็บไว้อีก100 ปีเราก็กลับมาดูได้ว่านี้บ้านเราเป็นความสำเร็จของยายนะลูกหลานจะได้เห็นเราคิดจะฟ้องคนที่คอมเมนต์แรงเสียเวลาไลฟ์ขายของวันหนึ่งได้ตั้งกี่100,000 บาทถ้าฉันต้องไปขึ้นศาลกับเธออย่างน้อยไม่ต่ำกว่า10 ครั้งหายไปเท่าไหร่เพราะฉะนั้นฉันไปไลฟ์ขายของดีกว่าเพราะฉะนั้นฉันไม่มานั่งฟ้องหรอกอันนี้เรื่องจริง ไม่กลัวทัวร์ลงปล่อยเลยมารุมสิมาเชื่อไหมใครที่ไม่ชอบแตรมาฟังบทสัมภาษณ์แตรเขาก็คงจะมึนทั้งวันเพราะเขาก็เกลียดเราจนวันยังค่ำต่อให้เราดีแค่ไหนอันนี้เรื่องจริงแต่คนที่อยู่ข้างแตรเขาจะรู้ว่าเรารักทุกคนเราดูแลทุกคนเรามีแค่นี้พอคนอื่นไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร อัปเดตเรื่องบ้านเสร็จหรือยังเหลือ 20% สุดท้ายแล้วเหลือเทวาลัยทำยากนิดนึงเพราะใช้มือแกะสลักทั้งหลังรวมแล้วบ้านหลังนี้100 ล้านเกินไปแล้วแต่ไม่ได้นับว่าเท่าไหร่มีก็โปะไปเพราะพวก built-in ต้องจ่ายสดเลย บ้านหลังนี้จุดไหนที่แพงที่สุดห้องเทวาลัยกับห้อง living room ข้างล่างห้องเทวาลัยถ้ารวมองค์เทพด้วยน่าจะ15 ล้านบาท